EQ และ IQ คืออะไร แล้วมีความแตกต่างกันยังไง วันนี้จะมาพูดถึงคำง่ายๆนะครับ ที่หลายท่านคงจะเคยได้ยินกันแล้วกับคำว่า IQ และ EQ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า IQ นะครับ ประมาณว่าฉลาดฉลาดอะไรประมาณนี้ IQ 120 แต่ว่า EQ หลายท่านก็คงอาจจะรู้ว่าเกี่ยวกับอารมณ์อะไรสักอย่างนะ วันนี้เราจะมาไขปริศนากันครับคำว่า EQ ย่อมาจาก Emotional Quotient หรือความฉลาดทางอารมณ์นั่นเอง คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ ก็คือคนที่สามารถควบคุมบริหารจัดการอารมณ์ให้อยู่กับสังคม ให้อยู่กับการสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ได้อย่างมีความสุข แล้วก็สร้างสรรค์นั่นเอง ส่วน IQ นะครับก็ย่อมาจากคำว่า Intelligent Quotient ก็หมายถึงความฉลาดทางเชาวน์ปัญญานะครับ การใช้เหตุผล การคำนวณ การคิด การเชื่อมโยงต่างๆนะครับ ซึ่งค่า IQ เนี่ยเป็นค่าที่สามารถที่จะวัดได้นะ ส่วนค่า EQ นั้นไม่มีตัวเลขที่วัดได้แน่นอนนะครับ ซึ่งโดยปกติครับ IQ ก็จะเป็นศักยภาพที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ส่วนหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาจากสิ่งแวดล้อม จากสิ่งที่เรียนรู้ได้ด้วยอีกส่วนหนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งคำว่า IQ หรือความฉลาดทางเชาวน์ปัญญานั้น ก็คือการที่เราสามารถที่จะเรียนรู้พัฒนาความรู้พัฒนาเชาวน์ปัญญาได้แบบนี้นะครับ เรียกว่า IQ นะครับ ก็คือการเรียนต่างๆนะก็คือเป็นการพัฒนา IQ รูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการวัดค่า IQ ได้ด้วย การวัดค่า IQ นะครับที่เคยได้ยินว่า IQ 120 ก็คือคนที่ฉลาดก็คือ 120 ถึง 129 ก็เรียกว่าฉลาดแล้ว แต่ถ้าเกิน 130 ขึ้นไปก็เรียกว่าฉลาดมากนะครับ ค่าสูงกว่าปกติอยู่ที่ 110 ถึง 119 แล้วค่าปกติจริงๆ จะอยู่ที่ 90 ถึง 109 เท่านั้นเอง แต่ถ้าต่ำกว่าปกติก็คือ 80 ถึง 89 ครับเซนคือ 70 ถึง 79 ครับ แต่ถ้าต่ำกว่า 70 แล้วเขาจะเรียกว่าปัญญาอ่อนนั่นเองนะครับ อันนี้คือค่า IQ หรือ Intelligent Quotient นั่นเองครับ พูดง่ายว่าค่ามาตรฐานหรือค่าปกติจะอยู่ที่ 90 ถึง 109 นั่นเอง ใครที่สูงขึ้นไปก็แสดงว่าฉลาดขึ้นนะ ใครที่ต่ำลงมาก็เขาตีความว่าก็โง่ลงนั่นเอง ก็โง่นั่นเองครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือค่า IQ คือความฉลาดทางด้านเชาวน์ปัญญา การคิด การวิเคราะห์ การใช้เหตุผล การคำนวณต่างๆนะครับ จะเห็นว่าเด็กเก่งๆ ส่วนมากแล้วจะมี IQ ที่สูงครับ ต่อมาวันนี้เราจะมาพูดถึง IQ กันบ้างนะ มาพูดถึง EQ กันบ้าง เพราะว่า วันนี้เราจะพูดถึง EQ กันบ้างครับ เพราะว่า EQ คืออะไรครับ EQ คือความฉลาดทางอารมณ์ แล้วความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยคืออะไร ก็คือการแสดงศักยภาพการใช้สมองนะ แต่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาให้ดีขึ้นได้นะ นี่คือ EQ EQ ก็คือความฉลาดทางอารมณ์ ความสามารถในการรับรู้เข้าใจอารมณ์ของตัวเองและของผู้อื่น ตลอดจนสามารถที่จะปรับควบคุมบริหารการใช้อารมณ์ต่างๆ ให้เหมาะสมกับสภาพการต่างๆ ได้เนี่ยเรียกว่า EQ นั่นเองครับ ซึ่งการวัด EQ ก็เป็นการประเมินให้ผู้วัดมองเห็นความบกพร่องของความสามารถทางด้านอารมณ์ที่ต้องพัฒนาขึ้นนะ ซึ่งกรมสุขภาพจิตก็ได้พัฒนาแบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ โดยประเมินจากความสามารถด้านหลักๆ 3 ด้านนั่นเองครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตนะก็คือ D 1 ก็คือควบคุมอารมณ์และความต้องการของตนเอง 2 ก็คือเห็นใจผู้อื่น 3 คือรับผิดชอบ ส่วนคำว่าเก่งเนี่ยก็คือ 4 ก็คือรู้จักและมีแรงจูงใจในตนเอง 5 การตัดสินใจแก้ปัญหา 6 มีสัมพันธภาพกับผู้อื่น อีกอันหนึ่งคือสุขครับก็คือ 7 ภูมิใจในตนเอง 8 พอใจในชีวิต และ 9 ก็มีความสุขสงบนั่นเอง อันนี้แหละก็คือ การวัด EQ ในเรื่องของดีเก่งสุขนะครับ ประกอบไปด้วย 9 ด้าน ในแต่ละด้านก็ประกอบไปด้วย 3 อย่างนะครับ เช่น ดีก็คือความควบคุมอารมณ์ความต้องการของตนเอง การเห็นใจผู้อื่น ความรับผิดชอบ เก่งก็คือรู้จักและมีแรงจูงใจในตนเอง การตัดสินใจแก้ปัญหา มีสัมพันธภาพกับผู้อื่น สุขก็คือภูมิใจในตนเอง พอใจในชีวิต แล้วก็มีความสุขสงบนั่นเอง อันนี้แหละเป็นลักษณะการวัดค่าของ EQ นะครับ แล้วหลายคนก็คงจะสงสัยว่า EQ กับ IQ นั้นแตกต่างกันอย่างไรนะ วันนี้ก็คงจะเข้าใจมากขึ้นว่า IQ ก็คือการวัดความฉลาดทางเชาวน์ปัญญา คือความสามารถในการคิดหาเหตุผลการคำนวณการเชื่อมโยงนะครับ แล้วก็เป็นศักยภาพที่มีมาแต่ กำเนิดด้วยส่วนหนึ่งนะ แล้วก็พัฒนาได้ แล้วก็สามารถวัดค่าออกมาเป็นตัวเลขที่แน่นอนได้ ซึ่งปัจจุบันสามารถวัดค่า IQ ได้แล้วนะครับ ส่วนค่า EQ เขาเรียกว่า emotional quotient นะครับ ก็คือความฉลาดทางด้านอารมณ์ ก็คือความสามารถในการรับรู้ เข้าใจอารมณ์ของตัวเองของผู้อื่น ตลอดจนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนควบคุมได้อย่างเหมาะสมตามสภาวะการนั่นเองนะครับ แล้ว EQ ก็เป็นศักยภาพสมองที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาได้ แต่ EQ ไม่สามารถวัดออกมาเป็นตัวเลขได้เนี่ยก็คือความต่างนะครับ แล้วก็บอกว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมี EQ หรือ IQ เยอะ หลายคนคงจะคิดอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้ว คิดว่าในมุมมองผมนะครับ ผมคิดว่าต้องมีทั้ง IQ และ EQ นะ IQ หลายๆคนก็อาจจะฝึกฝนเรียนรู้จากการเรียนหนังสือมาหลายสิบปี เป็นหลัก10ปีจากระบบการศึกษานะครับ EQ เนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้จากการทำกิจกรรม การ Participate การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นไม่ว่าจะครอบครัวเพื่อนหัวหน้าลูกน้องต่างๆก็คือการใช้ emotional quotient ร่วมด้วยเพราะฉะนั้นแล้วดีที่สุดก็คือต้องประสานทั้ง IQ และ EQ นะมีความสามารถในการเรียนรู้ทำให้คนอื่นชอบหรือว่าเข้าใจอารมณ์เท่าทันอารมณ์ของตัวเองซึ่งปัจจัยพวกนี้แหละจะเป็นตัวที่จะทำให้ประสบความสำเร็จของชีวิตได้ไม่ยากเลยเพราะว่าเคยเห็นไหมครับว่าบางคนเนี่ย IQ สูงแต่ EQ ไม่มีก็พวกที่เด็กเรียนเก่งมากๆเราไม่ร่วมกิจกรรมนะครับก็เลยไม่ได้พัฒนาความสามารถในการจัดการเรื่องอารมณ์แบบว่าได้คะแนนน้อยหน่อยก็ไปกระโดดตึกอะไรแบบนี้นะก็คือต้องมีความฉลาดทางอารมณ์รู้จักว่าตัวเองผิดหวังมีความสุขต่างๆแบบนี้นะครับหรือบางคนถ้ากิจกรรมมากแล้วทำให้การศึกษาเหลวเป๋วมากไปก็มีนะก็คือทำกิจกรรมสังสรรค์กับเพื่อนมากเกินไปจนเรียนไม่จบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นความล้มเหลวเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วการมี EQ และ IQ นะครับก็ควรจะอยู่ในระดับที่สมดุลพอเหมาะถึงจะเป็นสิ่งที่ดีที่เหมาะสมนั่นเองครับลองนึกภาพ IQ มาก EQ น้อยนะครับเป็นยังไงเมื่อกี้อย่างตัวอย่างนะครับหรือ EQ มาก IQ น้อยเป็นอย่างไรถ้าให้ดีเลยเราก็ต้องผสมผสานนะถ้าเราจะเรียนหนังสือแล้วก็ร่วมกิจกรรมด้วยเพื่อทำให้เราพัฒนาการ จัดการเรื่องอารมณ์เรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ต่างๆด้วย ประกอบไปกับการเรียนหนังสือนะครับในระบบการศึกษาที่พัฒนา IQ ให้เราสามารถที่จะคิดวิเคราะห์คำนวณแล้วก็ใช้เหตุผลต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วท่านผู้ฟังนะครับคิดว่า EQ หรือ IQ สำคัญกว่ากันอะไรสำคัญมากกว่าอะไรสำคัญน้อยกว่าแล้วจะพัฒนา ด้านไหนดีครับหรือว่าถ้าเกิดมีลูกแล้วอยากให้ลูกมี EQ หรือ IQ มากกว่ากัน ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็ถือว่า แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับแต่ผมมองว่าก็มีความสำคัญทั้งคู่นั่นแหละทั้ง IQ และ EQ ขาดด้านใดด้านหนึ่งหรือด้านใดด้านหนึ่งน้อยไปก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นต้องมีความพอดีความสมดุลของทั้ง2 part ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขแหละขั้นแรกนะขั้นต่อมาก็อาจจะประสบความสำเร็จถ้าเกิดมีด้านใดด้านหนึ่งแล้วโอกาสจังหวะเวลาลงตัวก็จะทำให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ EQ vs IQ คืออะไรแตกต่างกันอย่างไร